บัดนี้ โอ
สามจูมกับ้อีกสองไข่
มึงเนี่ยพี่น้องผมบัดนี้เอ้า
อ๋อพอแล้วจ้า ไข่เพิ่น นึกว่าสิบ่พอกันพี่น้อง
เต็มเลย
อุ้ยดอกนี้งาม อืมก็ดอกแรก มันพอได้แกงอุ้ย
สุดยอดเลย
พี่น้องเพิ่น โอ้
มูแล้วเนาะ
เห็นดอกหยัง
โอ้เป็นงามเนาะ
งามงามยังกะติ
<laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่หนึ่งแล้วเนาะจ้าหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
วันนี้พี่กาเท่ามาปีนภูปีนเขาเด้อจ้าพ่อกิ๊กขึ้นหอดอีกแล้วขึ้นหอดเขาอีกแล้วจ้า
คิดฮอดเขาอีกแล้วครับผม
กะ หลังจากเวียนไว้เมื่อนึงเนาะ
แม่นครับผม
กลับไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับผมมื้อนี้ก็มาพิกัดภูจองครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมไปลุยน้ำกันครับผม ใส่
เฮ็ดปวกอ่ะ
เห็ดปวกวะเริ่มต้นขึ้นมาครับผมไม่กี่เห็นเห็ดปวกด้วยครับบัด
ปวกหยังบุนี่
ปวกแนวไหนเนาะบัดนี้ ถ้าเราปวกไม่ยาก็คือมีหลายดอก สองสามดอกพี่น้องผมมึงนี่ครับ
อืมงามไง
นี่ สองดอก
อืม
ดอกหนึ่งเนาะ
ต้นดอกนั่งหน่อยหน่อย
สามสี่ดอกครับผมเอา อืมจะมันเห็ดปวก
บวกหยังงามอยู่เด้คุณน่ะ
ปวกหยัง งามครับผม คุณนะครับโอ้ย
อุ้ย
คันว่าเห็ดปวกดอกเดียวที่เขาเกิดว่าเกิดแต่ดอกเดียวกับโมแมนเกิดหลายดอกครับผม
เนาะ เม็ดมันนี่ แต่เม็ดห่างมากพี่น้องยิบถือเม็ดห่าง <laughs> อ๋อค่ะหักใหม่สมัย อึ๊บ จ้ะสามดอกแรกแหกมัน
เห็ดหยัง
ไม่ต้องออกอ่ะ
เอาละโงกมีบ่
นี่
เอาละโงกออกอยู่ครับผม
ออกสีสม
สีส้ม
อ่ะ อ่ะ อืม นึกว่าสิบพอกันจ้ะ
บาลานบ่มีเลยน้องว่าน
เมื่อวานบ่พอกันเลยเฮ็ดละโงก พอแต่น้องดำเมื่อวาน <laughs> วันนี้มาตามขึ้นขึ้นมาตามมือเฮ็ดละโงกแต่พอละสามจูมจ้ะพี่น้อง อุ้ยแดงขาลายจากพี่น้องเลย อุ้ยขาคือไหนจ้ะ
โอ้คือหมดลายใช่ปะ
มดหรือปวกอ่ะ
หมด ทั้งหมดทั้งปวกนี่น้ำกัน
อุ้ยนี่แต่อีกดอกนะ บนนี้มีก็มี
อุ้ยขายาวอยู่เด้อ
เออ
ฝนสิออกมาอีกว่าไม่กี่ปัด
จังหวะที่ละ ขาลายจ้า
ออกห่างๆเนาะ
ดอกนี้ งามเนาะดอกนี้เนาะ
แม่นครับแต่ว่าออกห่างเด้อครับพี่น้องผม
หาแห้งจ้า
มาเบิ่งสีชมพูดอกแรกของเฮามื้อนี้ไม่กิ๊ก นี่ครับผม
สีเหลือให้เราจักดอกละอ้าย
เห็ด อุ้ยอวบอยู่เด้อขาเพิ่นกิ๊กนั่น
พี่น้องเพิ่นเอาลงมือแล้วน้องหันนะเนาะ
แม่พี่น้องเพิ่นมาก่อนอีกครับผม
จ้ะ
นางงามอยู่บ่
หลังงามอยู่ว่ะ
ถึงเขาแขน
หลังงามอยู่เบิ่งข้างหลังงามอยู่
แต่ว่าทั้งหน้าบ่ฮู้แม่นบ่
แต่เบิ่งข้างหน้าบ่โหคันข้างหน้า
อุ้ย
ข้างหน้าบ่งามเขาก็บ่เอาตัวคนน่ะ
แม่นครับผม
ฝ่ามือเลยเด้นี่ ข้างหลังงามอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งข้างหน้าเบิ่งสิงามบ่ลุ้นน้ำกันจ้ะ ว้ายได้อยู่ตัวละอ้าย
โอ้ยงามครับผม
ได้อยู่เด้ในทางหน้านี่เนาะ
นี่ครับผม
ทางหลังงามทางหน้างามจ้ะพี่น้อง
พูด ไปลุ้นน้ำกันต่อไปอีกครับผม
เต็มกระตาเลยเดี๋ยวนะ ว้าวนั่งเอกผู้จอง
เอาดอกที่สองครับโอ้ยไปใช้ระแวกนี่
อืม อ๋อแล้วเครื่องมันก็ดี
เนาะดอกงามเลยครับ
โอ้งามเนาะเนี่ยอือ
จัดไป
อืมเหลือเครื่องหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า
<laughs> เอ้ย
ของแสบกันแน่เลยล่ะจ้ะ อุ้ย
สุดยอดเลยครับบัตร
สุดยอดปุ้ยโมเมนต์สองนี่แหละ ครอบครัวหนึ่ง
สามเลย <laughs>
<laughs> สามดอกจ้ะ อ๋อกอแดงดอกแรกของผู้จองจ้ะไม่ค่อยมีคือกันเนาะ
นี่ครับผ้ายาก
ขากรอบ
พุ่นเพชรถึง เป็นข้าลายแบบจิกพูน
ๆนี่นะแดงอองตรงเลย
หัวมันออกจากไหนเนาะบาทนี่พี่น้องผม
อุ้ย สามดอกใช่ไหม
ใช่แล้วนี่
หนึ่งสองเป็นดอกนี่
เออเอานี่ก่อน เอาสองสองนี่ก่อน
เก็บภาพอะไรยัง
เอาเลยพี่
เอ้ยสองดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ดูอีกดอกนะ นี่ดอกก็งามคือกัน อ่ามันนี้ครับ มันพอได้แกงอยู่ดอกจิ
อืมงามให้ครับพี่น้องผม
ก็แดงจะป่งไปใส่หน้ากล่องเลยบ้าง
เอาละเอาเลยพี่
นี่ อุ้ยขา
โอ้ยมางามแห้งเลย
ตะวันจ่วยๆแท้เนาะ สุดยอดจ้ะ
แม่นอยู่บ่
อ๋อ ดีใบตองคิดว่าแม่นนั่นเดี๋ยวอ้าย
อืมพอก็อึดเลย
เห็ดก็แดง ตัวดอกบัวใหญ่ทองยังขาวอยู่จ้ะ
พึ่งขาวพึ่งไข่พี่น้องผมมึงเนี่ย นี่ไม่คิดเอาสองดอกดอกนั้นระวังเด้อ
กำลังเริ่มตัวนี้ อืมอืม
ดอกนี้งามเลยครับผม หมดก็พอหมดเนาะ
อืม
โอ้ยเป็นไงครับ
นี่มินิ
นี่ดอกน้อยๆก็มีเอา
เอาออกให้นะเอา ตึ๊บ จ้ะสี่ดอกจ้ะ น้องดำจ้า
เขามารอบังหนองดำครับผมที่นี่
ก็ต้องเห็นดอกนึงจ้ะ หนึ่งดอกจ้ะน้องดำ นี่จ้ะ
อืมบวบคือเก่าครับผม
จ้ะ
นี่ไงครับไป
นี่จ้ะอุ้ย
หายตกปอกตกแปลกเปิดโอ้ยจิกเปิดเป็นแปลน
เปิดเป็นเป็นบ่
เปิดเป็นแปลนคุณ คุณ
เอา อึ๊บอุ้ยบักใหญ่
<laughs>
อีกจ้ะ
บวบแห้งครับ คือจะมีอีกแค่ไหน อันเดี
ตาดีเท
เขาเนี่ยไปเห็นสีดำๆเลยด้วย
บ่
<laughs>
ดอกบัวเป็นตาหักจ้า จ้ะ เห็ดผึ้งหอมจ้ะ
ดำเด้อทีนี้อุ้ยมือไงครับผม แพ็คคู่งามๆครับผมนี่ เอ้ย
คู่เตี่ย โอ้ไม่คิด
คู่แล้วเนาะ
เห็นดอกเดียวในทาง
เอาไม่กี่เขียนดอกเดียวกัน
แม่
โอ้ยเบิ่งนี่ครับ
อายเพิ่นบังเอาเด้อายเพิ่นบังแบบซีเมนต์เลยเด้ล่ะบ่เห็นจ้ะ
อืมเบิ่งนี่ครับ
สองตัวหน่อย
มางามแม่งเลยครับผม
เอา
โอ้เป็นงามเนาะ
งามงามยังกระติก
<laughs> คุณนะครับตันจีลือ
หนังสติ๊ก
นี่ครับ
ภาษาอีสานเอิ่นยางกระติก ภาษากลางเรียกหนังสติ๊ก
มึงเนี่ยครับโอ้
เห็นอยู่เห็นจองอยู่บ่
ย เห็นสองเมื่อกี้
อุ
ว่าเป็นดอก้เดียวว่าแมนครับผม
ยคู่งามๆจ้ะ บ่กิ๊กบ่แลนแมันบ่มันนี่
บ่มิตรแดนไทย
ยังมุ
<laughs> โอ้ย้
เฮ ย
มึงเนี่ยครับ
โคตรเถอะ
ดำขึ้นหมดเลย
โอ้ย ดำตัวหลังเพิ่นเด้อค่ะท้องเพิ่นขาวอยู่จ้ะขาดำ อือ
เอาเอาโอ้ดอก
เพิ่นยังนอนจ้ะ
นี่หน่อย
อืม
ข้างในอีกเรื่องเมื่อกี้
เห็นบ่ไอ้เห็นบ่
นั่น แมนแมน
อ่าปีก ตรงนี้ จ้ะ ดำพอดีคักเนาะ
นี่นั่นดิ
เอาเอาขึ้นลมหมูเตะบ่ไอ้
แม่นห้อยหมูป่าเพิ่นหากินอยู่ครับแถวนี้
หมูเตะลมนี่จ้ะพี่น้อง
พี่เมื่อกี้ เบิ่งตัวนี้เบิ่งนี่ นี่
นี่บ่ เอาได้บ่ล่ะ
นี่หมูเตะดอก
โอ้ยหมูเตะดอกหลุดเลยจ้ะ
เมื่อคืนนี่หมูหากินครับผม คนดีเมื่อกี้ข้างหน้าผม เห็นบ่ นี่ดิ
นั่นไหนบ่
แมน หมูเพิ่นก็หากินคือกันครับผมเลาะป่าเลาะภูครับผม
แต่ว่าหมูเพิ่นบ่ได้กินเห็ดได้หลาย
แมนเพิ่นก็ย่างดุดไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ต้องกินแมงใหม่กิน
อันอีกดอกนึงครับผม
กินขี้กระเดือนมา อืมจ้ะ
ต่อเลยครับผมสีคืออยู่ครับ
นี่ได้อีก จ้ะ
อีกดอกครับผมโอ้ย
อุ้ยคือติดแบบสิโอ้งาม
งามเข้าสู้ไปบ่
งามใหม่ลอกไปเลย <laughs> จ้ะ พี่ดอกนึง
พี่ข้างขางหลังไม่กิ๊กเด้อสนอง สนองสนองระวัง เห็นบ่
สนอง สนอง
สนองสนอง
ภาษากลางเขินมาจากไหน
น้อง
<laughs> บ่
อืมอุ้ย
ภาษาอีสานเอิ้นสนองบ่ตอบบ่าย
เห็น
ภาษากลางเรียก <laughs> ส้นเท้าอ่ะ <laughs> นี่จ้ะ
ขึ้นมาบ่ได้กับน้องดำเป็นนางเอกคือเก่าครับ
ว่าสิเอาน้องชมพู่เป็นนางเอกก็บ่ได้เนาะ
แม่น้องชมพู่หน่อย
อีกจ้ะ อึ๊บ
นี่ดอกนี้พี่น้องผม อยู่ข้างขาง งามไหม
งามแล้วบ่เนี่ย
งามเลย
เป็นหัวใจนี่บ่
<laughs>
เอ้ย เป็นกอเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้
เมื่อกี้เคลียร์มาหันมันศูนย์ถือเพื่อนพี่เด็ก นี่จ้ะ ต้นนี้เด้ บ่เอาเนาะ
บ่ปวด พี่พี่เอาของ ข้าง
ได้ละ นี่บ่
ข้างของเท้าคุณไม่คิด
เกือบนะเกือบนะ
เกือบเจ้านะ
เกือบนะ
แต่ว่าข้าเกือบเลยนะเจ้านี่
นี่อีกดอก เกือบโดนนะเกือบโดนนะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สีปลาลางหรือปลาเถื่องก็ยังคง เป็นนางเอกอมตะของเราคือเก่าหน่อยเนาะ
เออครับ
น้องดำ
อันนี้ข้างข้างข้าง
ข้างใด
เปิดไปเลย
ข้าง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 
ข้างมุมไว้
จ้ะ นี่จ้ะ สองตัวนี้
สองบ่โอ้
สอง
สามพุ่นเป็นของบัวใหญ่ดอกหนึ่ง
อยู่กับน้องจ้ะ
มาเลยเด้อลมจะลุก
เออลูกวะ
อืม ไปเบิ่งเห็ดละงูขาววะน่ะ
เอ้ย
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
จะขาวบัดเนี่ย โอ
สามจูมกับ้อีกสองไข่
มึงไงพี่น้องผมบัดนี้เอา
เอา
เอาเอาเอาบัดนี้เอา
พอแล้วจ้ะ
นั่น
นี่ไข่เพิ่น ลุย <laughs> นึกว่าสิบโผล่กันพี่น้อง
นี่ครับ อุ้ย
แถอยู่เลยจ้ะ
มันจะเห็นเลยครับ
สีงามหน่อยเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวมุ่งๆเลยครับผม
ขาวอยู่ของขาวเหลือม ขาวงามจ้ะบ่แม่นขาวสีดเนาะ
แม่นครับ โอ้เหลือมุ่งๆเลยครับผม
ได้จิ้มอยู่ ได้จิ้มอยู่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> นึกว่าจะว่าได้จิ้ม ขึ้นมาเขาก็ได้จิ้มสีอันสมอยู่เนาะ
หลุนน้ำ แม่นครับหลุนน้ำในกีกปีกด้วยครับ
สอง ลุ้นน้ำกันอีกไปอีกจ้าย่าๆว่าสิพอมาหลายปานใดจ้ะ จิ้มกระตาเขาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
พวกเต็มตาหน่อยเด้อครับผมตาใหญ่พระท่านออกงานอยู่ครับ
ลุ้นน้ำกันสิได้ออกงานบ่เนาะ
เอา แม่นครับผม
ไป
นะครับผม ใครเพิ่นไม่เปิดให้ดีด้วยเปิดเอาเปิดเอา
อุ้ย ใคร
อืม
อู้กำลังมือตา
เหมือนตากบ
มีห่างกับเขาในตัวละ
<laughs>
จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง
แจ่มเนาะ
น้องแดง ขาลายจ้ะ แก้มหวาย
แจ่ม
อุ้ยดอกนี้คืองามจ้ะ
จูมจุลูเนาะ
ดอกบางหันยังบานดอกนี้เรียบงามเลยค่ะกระตัน สุดยอดจ้ะ
นี่ครับ
อุ้ยนี่อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง
โอ้
เอา
งามเนาะ
งามจ้ะพอดีเลย อู้เหลืองไอ้หอยเลยจ้ะ
เรียกแต่เกิดหน่อยพี่น้องผม
แม่นแต่พอมันมีแดดปันไดอ้ายเอ้ย เอาสงสัยกระตายใหญ่สิได้ออกงานในป่านห้วย
อืม
โอ้ยเอาบ่ได้ตัวนี้อ้าย
เลยแล้วบ่
อืม เบิ่งดอกน้อยเบิ่ง เอาดอกใหญ่บ่ได้เขาก็ได้ดอกน้อยเนาะ
นี่ครับผมเราง่ายกลายเป็นเป็นเชือกเลยนะครับผม
เป็นเชืออยู่นี่นะจ๊ะ
ยัง
เห็ดผึ้งหอม
เห็ดผึ้งแต่ก่อนยังไม่หอมบ่ เขาจะหอมแต่นี่บ่
หลายดอกได้
โอ้ ได้ดอกบ่
แม่เป็นโมอยู่เดี๋ยวสิบเห็นสิบกว่าดอก อ่ะเริ่มสตาร์ทด้วยพอคิดว่าหนึ่ง สองอีก สาม สี่ แพ็คคู่
ผึ้งหอมด้วยครับตัวนี้มีกลิ่นเฉพาะตัวด้วยครับ
ห้าหก
กลิ่นมันจะหอมๆครับผม เวลาแกง
เจ็ดแปด อีก
ทองเพิ่นก็งามอยู่ครับ
เก้า อึ๊บ สิบ สิบเอ็ด นี่บ่เอา นี่ก็บ่เอา ใช่นออุ้ยเกือบ
เกือบโดนบ่
<laughs> เห็นไว้แล้วได้แต่ว่า น้องหวัง ขอโทษค่ะ เอา ปาดไม่ไงแกดอก ปัดปัดปัดบุบุกสิดินขึ้นมาเลยบุไม่ตองขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องปึ๊บ ปุ้ย แกงได้จ้า เอ้ยยืนเล็บเธอเลย นี่ยังหมดเนี่ย จ้า อารมณ์ดีแท้พอกี่ขี้เถือกเหลวว่ามาเลย
คืออยู่
บ้านเพิ่นเก็บเห็ดปวกกันใหญ่กันเฮาก็ได้แต่เห็ดปวกไม่หยาแต่
เนี่ย เฮ็ด
อืด
ในตำนาน
ตัดขาจ่อยขายาวอยู่เลยอ่ะนะ
โอ้ยเนาะ
เห็บงามเลยจ้ะ เอ้า ก็มีดอกเดียวละเพิ่นในบ้านนี่
เฮ็ดดอกเดียวก็เป็นเนาะ
โอ้ยดอกแทะ
ก็เอาดอกปอกนะ บ่ได้ดอกปอกนะ
แต่มันค่ายังไงเนาะ
หากไม่ร้ายไปละ
ค่าหักไหม ทุ่งเถาบ่อายบ่เอา
แม่น
เอาปอกไว้ซะนะ อาดหลังคืองามแท้
หลังงามนะแต่ว่าแม่ซีน
ขาบ่ปันไดเนาะขาอุ้ย อุ้ยขากวางเด้อพี่น้องก็เลยตัดบ่เขามีดคมแน่อยู่นะ
โอ้โหเฮ็ดเผิงดำเลี้ยงกันอยู่จริง
งัว โอ้เป็นเงาเลยเด้เนี่ย ปาด ปาดเขาบ่ได้เอิ้นเรื่องกันอ่ะเขาเอิ้นเป็นเงา
มึงไงครับ เป็นเหงาเลยวันนี้
แม่นจ้ะ
โอ้ยมึงไงครับผมมึงไงเออ
เป็นเงาเป็นกอเอานี่ก็เนาะ
สุดยอดแทนเลยพี่น้องผม แม่น
ตึ๊บ เนี่ย
ยกขึ้นเบิดเลย
โอ้ ปืด <laughs> โอ้ย เป็นเงาเป็นกลางเลยเนาะ
เออ แม่นครับ
อุ้ยตัดออกยังบ่หลุด มันมีอีกดอกนึงแถม แต่ว่าขาเพิ่นบ่งปานใดนี่ จ้ะ เอา กอแดงจ้า
ตัดสีนะหันสีดำ
<laughs> บตีบตี โอ้เห็นจังแม่นโอ้ปวกกินพี่น้องจ้ะ
เอ้า ข้อปวกออกพี่น้องผม
ก็ปวกจ้ะ
ปวกมากินเห็ด กินแบบบ่ได้แกงบ่ได้ต้มเลยพี่น้องกินดิบ
กินสดสด
ๆคักหลายครับผม
ปวกกินสดสดแบบบ่ต้องใส่พริก แบบบ่ต้องปรุงสุก จ้ะ ปาดดอกนี่คืองามที่ไอ้ อุ้ย เขาเอิ้น บานสวยพะนะแข็งแข็งแกร่งมาตรฐานแห่งจ้ะ โอ้ยอ่ะเอ้ยปวกกินเบิดอีกเลย โอ้ยให้เพิ่นไปเชื่อซะปวดโพ่
เนาะ กินดีครับ เบิ่งเบิ่งดอกนี่บัดนี้กินบ่
โอ้ดอกนี้ปลอดภัยจ้าปวกบ่ได้กินจ้ะ อืมสองดอกจ้ะ
ได้จักดอก
เอาได้บ่แล้วนี่ เอาไปเป็นเสือบ่
ปวกเอาเป็นเสือจ้ะ
เอาแต่ดอกนี้นะโอ้บ่ได้พอดอก
โอ้ยเป็นเสือนำกันเอ้า
<laughs>
เอาไปนี่นี่ละคนเอาดอกคน
โอ้ย ดอกสองกับบ่ได้จักดอกพี่น้องเอ้าได้ดอกหนึงแล้วเพิ่นปลอบใจอยู่ ยิงยิง ว่าอีกละ ดอกมันยังไงเนี่ยเอาอะไรบ่ละจ้ะ
ลองมือ
ลุ้นเบิ่งจ้ะพี่น้องท้องเพิ่นสิขาวบ่
เฮ้ยได้ได้
อู้ ขาวอยู่จ้ะ กำลังยันยอนออกมาเนาะ
ดอกหานเพิ่นตัวนี้
เห็นห่างๆจ้ะพี่น้อง
หานเทละดอก
เอาล่ะเพิ่นกำลังปลอดภัยจากฝนมาบ้าง เห็ดมันปูผู้จอง
หนึ่งดอกเอ้า
สองเลยอ่ะ
สองมันติดกันเนาะ
เนียนจ้า มันปู
สิพาอวยด้วยครับพี่น้องมึงเนี่ยฝ่าขึ้นฝ่าห้องหันแบบแห้งครับผม ดังบึมๆเลย ล่มก็เพราะล่มพี่น้องผมบั่นสิพาอวยกลับครับผม
ฟ้ามืดมา
ฝ่ามืดครับผมโอ้ย ล่มเพราะล่มเด้อครับสิพากลับแล้วครับผมที่นี่ สิท่านทำมั้เนาะพี่น้อง น่าลงมาแล้วฝนพี่น้องผม
เฮ็ดละโงกอ้ายดอกนึง
ใช่ล่ะ โอ้ยมันทางลงเมืองครับผม เอาเห็ดละงูเอาเลยเมื่อกี้
กลางทางเลย กลางทางเลยหันจังก็มีดอกเดียว
เอาเลยจิก เอาหน่อยๆหน่อยละฝนครับผม
นานย่อยแล้ว ย่อยแล้วย่อยแล้ว
แต่ว่าเอาเสือกันฝนกับหล่มใหม่ต่อครับผม พอได้บ่เปียกครับผม
เอาเอาบกบกอ่อนไปหัวพี่น้อง
เอาเอา บกกระโลนพวกบกบันพี่น้องผม ไปครับ สิพาลงไปข้างล่างสรุปกันอยู่ผลละครับอยู่ลุมรถผลละครับผม
อ่า
หาทางลงไปน้ำละครับผมเพราะว่า เธอเห็นครับผมเมื่อกี้เห็นดอกนึงไง
เอาเสือมาใส่ฝนตก
เอาเสียใส่ค้อนครับผม คุณเฮ็ดไข่ยังถึงกิ๊ก
อืม เป็นใบตองสูงๆเลยค่ะพี่น้องบ่มีเนาะ
แม่มีดอกเดียวพุ่นละ
โอ้ยฝนตกบนหลังตัวใส่เสือกันฝนนี่
ตกตัวปฏิแห้งเนาะ มีแต่เสียงฝ่าห้องแต่พอก็สิมาอีกอยู่ครับฝนนี่จังว่าสิพากันฝ่าวลงเมื่อครับผม
ดอกงามอยู่
หาทาง งามบ่
งามเขียวดึมๆเลย
เออไป ทีนี้เราลงไปสรุปผลงานอยู่ลุมหมดแล้วครับผมวิรถพุ่นครับ
ฟังของเรา
สิได้ถอดเสื้อกันฝนแล้วล่ะขันฝนมามา ไปครับ อ่ามาบอกผลงานกันครับผมลงมาจากหลังเขาแล้วครับผมถอดเสื้อกันฝนครับ ว่าหันนี้ตกมาหน่อยนึง ตัวให้ใส่เสื้อกันฝน
เอาเอาเออเอาไปไหนกันเนาะ จ้า ผลงานขึ้นภูขึ้นเขามานี่จ้ะพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ก็ จ้า เป็นเห็ด เกิดใหม่ก็มีเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งแดงขาลายเด้อจ้ะพี่น้องออกใหม่จ้ะพี่น้อง ผึ้งแดงขาลายนี่ตะเปาะตะแปะจ้ะออกใหม่
นี่ครับผม
เห็ดละโงกก็เริ่มเห็นแน่อยู่เนาะ
แม่นครับผม
มีไข่มีตูมจ้ะแต่ว่าบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง ก็แดงก็มีแน่จ้ะ ผึ้งแดงขาลายมื้อนี้เราก็ได้เฮ็ดผึ้งอันผึ้งข้าวหอมน้ำเนาะผึ้งหอมเนาะ หลักๆก็เป็นผึ้งดำเด้อค่ะพี่น้องหลายก็โมที่สุดก็แม่นผึ้งดำจ้ะ แต่ข้างบนนี่ก็พอได้ผึ้งแดงขาลายละจ้ะเพิ่มเติมมามื้อนี้ก็ผึ้งชมพูก็ได้ ละโงกขาวละโงกเหลืองจ้ะ กอแดง ผึ้ง หอม กระตานี่ก็มีเทิงเฮ็ดผึ้งหอมเฮ็ดกอบานแล้วก็เฮ็ดปวกเนาะค่ะเฮ็ดตะไคร้ดอกหนึ่งแถมบัดลงมาสุดท้ายเนาะ
แม่นครับผม
จ้า
สรุปว่าหมานอยู่ครับผม
คุ้มค่าอยู่เนาะ
คุ้มค่าเมื่อยอยู่ครับผม
เกินมาบางเสาร์กับพี่น้องเพิ่นมาปีอัพหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ก็ผลงานมันเป็นคลิปของวันที่หนึ่งนะจ้ะหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งน้ำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้า เอาไว้พอกันใหม่เมื่อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังที่กาใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่หลายๆท่านครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมเอื้อยอ้าย น้องนุ่งครับผมทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ